ทั้งๆที่เทรนด์มันชัดขนาดนี้ แต่เรากลับพบว่ามันไม่มีใครมาทำมันสักเท่าไหร่แล้วมองว่ามันมีคนมันก็ต้องทำธุรกิจได้สิ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้จีนทำ TikTok กันเป็นล่ำเป็นสัน แล้วสิ่งที่มันสนุกมากๆคือ คนจีนเขาไม่ได้ทำแบบที่ทำตามแบบความรู้สึกว่าน่าทำก็เลยทำสิ่งที่คนจีนทำก็คือเขาเขียนออกมาเป็น structure ซึ่งมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยจริงๆมันทำซ้ำได้นี่หว่าสำหรับคนที่ใช้ต้นทุนในการหาลูกค้าใหม่แพงขึ้นทุกวัน TikTok โคตรจำเป็นสำหรับตอนนี้ เมื่อก่อนต้นทุนหาลูกค้าใหม่ของ Facebook เนี่ยตกประมาณหัวละไม่กี่บาท ตอนนี้คุยกันหลักหลักหลักร้อยหลักหลายร้อยแล้วด้วยซ้ำ TikTok เป็นช่องทางที่ทำให้เราเข้าถึงลูกค้าใหม่ในราคาในต้นทุนที่ต่ำที่สุดณเวลานี้
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Torpenguin นะครับวันนี้ผมจะพามาคุยกับกูรูการตลาดคนหนึ่งที่ผมนับถือเขาอย่างมากเขาอาจจะไม่ได้มีโปรไฟล์ที่ผ่านบริษัทใหญ่ๆมาแต่เขาเป็น เอส เอ็ม อี ที่คลุกคลีกับการตลาดออนไลน์สิบกว่าปีอยู่ในทุกแพลตฟอร์มและเขาก็เป็นที่ปรึกษาการตลาดให้กับหลายบริษัทวันนี้เราจะมาคุยกับเขาว่ารูปแบบการตลาดสำหรับธุรกิจในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปยังไงแล้วทำไม TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เจ้าของหรือคนทำธุรกิจไม่ควรละเลยเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปคุยกับพี่คิวกันแล้วก็วันนี้อยากให้ดูจนจบจริงๆเพราะว่าเนื้อหาที่ตั้งใจนำเสนอวันนี้ผมว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำธุรกิจทุกคน
เบื้องต้นว่าถามว่าเข้ามาได้ยังไง ก็ต้องบอกว่าเราเราตามลูกค้ามา คือเราพอเราอยู่เป็นอยู่ในวงการ online marketing เนาะสิ่งที่นักการตลาดส่วนใหญ่ต้องทำคือการมองหาเทรนด์ใหม่ๆ ตลอด วันนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าคนที่เราเคยอยู่พฤติกรรมเขาเปลี่ยน เวลาในการเสพเขาน้อยลง traffic ลดลง engagement ลดลง เราก็จะเริ่มถามแล้วว่าลูกค้ามันย้ายไปไหนกัน แล้วพอมันย้ายไปที่ไหนเราก็จะไปวิเคราะห์เหตุผลในการย้ายหรือเขาย้ายไปแล้วเขาไปทำอะไรกับที่ต่างๆ เราก็เริ่มไปศึกษาในหลาย ๆ แพลตฟอร์มตั้งแต่ Facebook ไป ไอ จี ไป Twitter เราก็ศึกษามาตลอด แต่ TikTok ที่เราเข้ามาทำเพราะว่าทั้งๆที่เทรนด์มันชัดขนาดนี้ แต่เรากลับพบว่ามันไม่มีใครมาทำมันสักเท่าไหร่ เรามองว่ามันมีคนมันก็ต้องทำธุรกิจได้สิ นักการตลาดควรเข้ามาทำตรงนี้สิ เราก็เลยเข้ามาทำเราเองที่มี partner ในหลาย ๆ ธุรกิจเราก็เริ่มชักจูงเชิญชวน แล้วก็เข้าไปทำหลังบ้านให้เขาก็เริ่มเข้าไปคลุกคลีแน่นอนแรกๆก็เหมือนกันขายกาแฟก็เอาแก้วมายืนเต้น แล้วก็คิดว่าเขาจะมาดูก็ไม่มีใครดูร้องเพลงตอนกินอาหารทำสารพัดเลยเพื่อหาทิศหาทางว่าเพื่อจะขายของได้ พอดีเรามีโอกาสได้ทำธุรกิจกับจีนอยู่แล้ว แล้วก็มีพรรคพวกที่เรารู้จักกันอย่างเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้จีนทำ TikTok กันเป็น ล่ำเป็นสันแล้วก็หลักสูตรก็สอนกันจริงจังกันถึงระดับเอาเข้าสถาบันเอาเข้ามหาวิทยาลัยกันแล้วแล้วสิ่งที่มันสนุกมากๆคือคนจีนเขาไม่ได้ทำแบบที่ทำตามแบบความรู้สึกว่าน่าทำก็เลยทำสิ่งที่คนจีนทำก็คือเขาเขียนออกมาเป็น structure วิดีโอเริ่มต้นต้องน่าสนใจยังไงจังหวะนี้ต้องดึงความสนใจแบบไหนต้องปิดจบยังไงเขาเล่นกับช่วงจังหวะเวลาวินาทีต่อวินาทีในคอนเทนต์ซึ่งมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยจริงๆมันทำซ้ำได้นี่หว่าเราก็เริ่มไปดูตัวอย่างจากจีนที่เขาเริ่มทำแล้วเริ่มประสบความสำเร็จหลายๆช่องเราก็เริ่มแกะไอเดียทั้งหลายแหล่ให้เหมาะกับร้านที่เราดูแลอยู่อะไรเงี้ยก็เริ่มเจอทิศทางอ๋อทำยังไงก็ได้ให้เขาสนใจพอเขาสนใจก่อนทีเนี้ยจะขายยังไงมันต้องคุยกันเป็นลักษณะของแต่ละร้านค้าสำหรับคนที่ใช้ต้นทุนในการหาลูกค้าใหม่แพงขึ้นทุกวัน TikTok โคตรจำเป็นสำหรับตอนนี้เพราะว่าถ้าใครทำธุรกิจคุณจะรู้ว่าต้นทุนลูกค้าใหม่ตอนนี้แพงแบบหลายๆธุรกิจอยู่ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนต้นทุนหาลูกค้าใหม่ของ Facebook เนี่ยตกประมาณหัวละไม่กี่บาทตอนนี้คุยกันหลักหลักหลักร้อยหลักหลายร้อยแล้วด้วยซ้ำ TikTok เป็นช่องทางที่ทำให้เราเข้าถึงลูกค้าใหม่ในราคาในต้นทุนที่ต่ำที่สุดณเวลานี้แต่ก่อนเนี่ยเราเปิดร้านกาแฟกันผมทำกับเพื่อนชื่อร้านบูมอค่าเราขายเมล็ดกาแฟกันลูกค้าของเราก็คือคนที่เปิดร้านกาแฟหรือแม้กระทั่งเรามีร้านกาแฟเองก็คือลูกค้าที่เข้ามากินกาแฟร้านเราใช่ไหมเราก็ยิง ad location เราโปรโมททาง Facebook ขายเมล็ดกาแฟหรือแม้กระทั่งทำ เอส อี โอ ให้คนมา search ค้นหาแต่ว่าอย่างที่บอกมันแพงขึ้นเรื่อยๆในขณะที่คู่แข่งเองก็พยายามลดราคาลงมาเรื่อยๆซึ่งมันทำให้กำไรเราบางขึ้นเรื่อยๆเราก็ทำยังไงก็ได้ให้เราเข้าถึงลูกค้าใหม่ให้ได้เยอะที่สุดเราก็เลยคิดว่าเราลงมาเล่น TikTok ดีกว่าทำช่องมาช่องหนึ่งชื่อว่าช่อง T-Fact เชียงใหม่ความคิดของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนดูโดยที่อยู่ใน location ร้านกาแฟของเราเราใช้ซีนซิทคอมมีพนักงานสองคนก็เล่นกันเล่นยังไงก็ได้ให้มันสนุกตอนแรกโยนโจทย์ไปเด็กก็งงว่าเอาแล้วทำอย่างนี้มันจะขายของได้เหรอพี่ไม่เป็นไรให้คนสนใจก่อนเด็กก็มาคิดบทกันแล้วก็เริ่มทำคอนเทนต์ที่คนดูเยอะสุดน่าจะเกือบสามเกือบสี่ล้านวิวแล้วมันสนุกมันเป็นคอนเทนต์ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านกาแฟอยู่แล้วเหตุการณ์ที่คนชงกาแฟคิดแต่อาจจะไม่เคยเอามาพูดลูกค้าสั่งไม่รู้เรื่องคนชงชงไม่อร่อยเราเอามาแซวกันในร้านแล้วร้านก็กลายเป็นคนก็มาร่วมสนุกในร้านกาแฟเราเอาตัวเองมาแซวผมได้คำหนึ่งจากน้ำพริกยายน้อยก็คือ bully marketing เราบูลลี่ร้านตัวเองเราบอกเลยร้านกาแฟเราทานแล้วไม่อ้วนบ้วนทิ้งทุกคำเราเอาทุกอย่างมาแซวเราทำให้คนสนุกกับเราโดยไม่สนใจว่าร้านเราจะดูดีในฐานะร้านกาแฟหรือเปล่าวันนี้เราเห็นร้านอาหารหรือแม้กระทั่งร้านกาแฟที่เจ้าของยืนพูดคนเดียวแล้วมีคนดูหลักล้านหลักสิบล้านโดยที่ใช้มือถือตั้งเองแล้วไม่ได้ใช้เครื่องมือตัดต่อซะด้วยซ้ำก็ทำให้มันดูสนุกได้ผมว่ามันอยู่ที่ว่าคุณพร้อมจะเล่นสนุกกับลูกค้าหรือคุณพร้อมจะสื่อสารกับลูกค้า ให้เขารักเราในแง่มุมที่คุณอยากให้เขาเห็นในมุมไหนได้บ้างมากกว่า ช่องทางอย่าง Facebook หรือเว็บไซต์ของเราก็ยังคงทำยอดได้อยู่ แต่สิ่งที่ได้มาคือยอดขายทางฝั่ง TikTok เติบโตขึ้น ยอดพอร์ตรวมทั้งหมดน่าจะโตขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันเป็นข้อดีสำหรับคนที่ไม่มีความสำเร็จเดิมซะด้วยซ้ำนะ คนที่อาจจะเคยสำเร็จกับท่าเดิมๆอย่าง Facebook เขาอาจจะมีความติดภาพว่าฉันต้องทำแบบนี้สิทำแบบนี้ฉันเคยสำเร็จนะ พอเขามองเข้ามาใน TikTok เขาก็จะไม่เข้าใจว่าแกทำอะไรกันอยู่ ซึ่งเราเองมาแรกๆเราก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคุณจับทางได้ปุ๊บอะ TikTok จะเป็นแพลตฟอร์มที่สนุกมาก เพราะยังมีอีกหลายคนที่ข้ามเส้นเมื่อกี้มาไม่ได้ ผมมีทำของผมเองด้วย ผมมีทำช่องคยตไลฟ์ก็คนตามก็แสนกว่าคน เป็นช่องให้ความรู้เพียวๆเลยแล้วก็ tie-in ขายสินค้าขายคอร์สขายหนังสืออะไรของเราไป เราไปทำกับปลาสลิดอย่างโจรสลิดที่เขาขายเป็นปลาสลิดข้อดีของ TikTok อันหนึ่งที่อยากจะแชร์มากเลยคือ ที่โจรสลิดทำกันเนี่ยเราไม่ได้เก่งคอนเทนต์แต่เราหาคนเก่งคอนเทนต์มาช่วยขายของเรา สิ่งที่โจรสลิดทำคือเรามี product เรามีปลาสลิดที่เราขายกันอยู่แล้วในในเว็บไซต์ แต่ทีนี้เนี่ยทีมโจรสลิดอาจจะไม่ได้เก่งคอนเทนต์เท่ากับทีม ที แฟค หรือบูมอค่าเราก็เลยไปติดต่อหา influ ที่เขาทำคอนเทนต์รีวิวอาหารอยู่แล้ว บอกเขาว่าช่วยเอาสินค้าของเราที่เป็นอาหารเนี่ยไปรีวิวให้หน่อยได้ไหม เขาก็รีวิวสินค้าให้เราตามแบบของเขาด้วยนะ บางคนก็เอาไปกิน บางคนก็เอาไปทำอาหารโชว์ บางคนก็เอาไปทำเปรียบเทียบ บางคนเอาไปแซว แล้วพอมีออเดอร์ปุ๊บ ออเดอร์นั้นก็จะเด้งกลับมาที่หลังบ้านเรา เราก็จะส่งของให้กับลูกค้า แล้วใช้ระบบของ TikTok เนี่ยแบ่ง profit sharing กัน หรือที่เราเรียกกัน affiliate marketing เนี่ย ก็คือถ้าคุณขายได้เราจะแบ่งให้คุณ สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่การตกลง แน่นอนคุณอาจจะทำคอนเทนต์ไม่เป็น คุณก็อาจจะมีช่องแล้วก็โพสต์สินค้าอะไรของคุณไปให้มันดูน่ากิน แล้วคุณก็อาจจะเริ่มจากการให้คนที่เป็น TikToker ที่ทำคอนเทนต์ดีๆ มาช่วยกันทำคอนเทนต์ เราใช้การขายพวกคูปองแทนก็ได้ เช่น ให้เขาเอาคูปองไปขายให้เราคูปองนั้นอาจจะเป็นคูปองที่ซื้อ สามร้อย ลด ห้าร้อย แต่เราให้ส่วนแบ่งกับคนที่ขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติที่เราเอาอาหารเข้าพวก Modern Trade หรือพวกเซเว่นเราเสียอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านอาหารทำ Delivery เราก็เสียอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เราสามารถแบ่งกำไรพวกนี้จัดสรรให้กับ อินฟลูเอนเซอร์ TikToker ทั้งหลายแหละที่เขาทำคอนเทนต์ให้เรา แล้วเราได้ลูกค้าจริงๆที่มาถึงร้านเราด้วยนะ เราได้สร้างประสบการณ์จริงๆให้ลูกค้า แล้วครั้งหน้าที่เขากลับมาใหม่ คนนั้นจะกลายเป็นลูกค้าที่เราไม่ต้องเสียค่าการตลาดอะไรกับเขาอีกแล้ว มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายในวันที่คุณเริ่ม เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ แต่ผมเชื่อว่ามันคุ้มค่าที่คุณจะลงมือทำ เพราะเครื่องมือนี้จะเป็นเครื่องมือที่ติดตัวคุณมากกว่าการที่คุณจะกลับไปทำแค่ร้านอาหาร
คืออย่างที่ทุกคนได้ฟังพี่คิวอะครับคือรูปแบบการตลาดที่เราเคยทำเดิมๆหรือสิ่งที่ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ได้ในมุมมองของผมคือมันอาจจะไม่ได้พาเราไปถึงในวันข้างหน้าอีกต่อไปแล้วเพราะว่าพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไปลูกค้าไม่ได้ดูมือถือเพราะว่าแค่ต้องการ connect กับเพื่อนเพียงอย่างเดียวแต่เขาต้องการความบันเทิงในนั้นฉะนั้นธุรกิจที่จะเข้ามาในตลาดออนไลน์ยุคปัจจุบันคือมันต้อง blend ระหว่างธุรกิจกับความบันเทิงเข้ามาซึ่ง TikTok มันดันตอบโจทย์เรื่องนี้พอเราได้คุยกับพี่คิวเห็นตัวอย่างธุรกิจที่พี่คิวไปช่วยเขามีการ adapt ความต้องการของลูกค้ากับรูปแบบของธุรกิจให้มันเข้ากันโดยที่ไม่เป็นการยัดเยียดการขายจนเกินไปแล้วก็พิสูจน์ได้โดยที่ยอดขายมันเพิ่มขึ้น